สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับ วันนี้เราอยู่ในช่วง Short News ครับ อัปเดตข่าวสั้นประจำวันที่น่าสนใจกันดีกว่าครับ มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกเลยดีกว่านะครับท็อตแนมฮอสเปอร์ของอังเก้ปอสเตโคกูครับกำลังตกเป็นข่าวนะครับต้องการปีกตัวใหม่มาเสริมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ครับโดยนะครับหนึ่งใน shortlist ก็คืออัลเบิร์ต กุดมุนสันของเจนัวแห่งเซเรียอาอิตาลีครับโดยตามรายงานข่าวนะครับระบุว่าสเปอร์เนี่ยอาจจะพิจารณานะครับปีกคนใหม่นะครับเข้ามาเสริมริมเส้นแทนที่ของเอวานเปริซิตและก็มาโนโซโลมอนนั่นเอง โดยล่าสุดนะครับสเปอร์เนี่ยได้จับตามองอัลเบิร์ต กุดมุนสันของเจนัวครับเจ้าของผลงาน 7 ประตูกับ 1 แอสซิสต์จากการลงเล่น 13 นัดในทุกรายการนี้ครับโดยปีกรายนี้ครับมีเรียกว่ามีดีกรีเป็นตัวหลักของทีมชาติไอร์แลนด์แล้วก็เจนัวนั่นเองครับโดยเจ้าตัวเนี่ยครับมีสัญญากับทีมเนี่ยจนถึงปี 2026 และค่าตัวเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า 45 ล้านยูโรครับโดยนอกจากสเปอร์แล้วครับก็มีทางโรม่าครับที่เล็งปีกรายนี้เช่นเดียวกันครับสุดท้ายแล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าดีลนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นจริงตามข่าวลือหรือไม่ครับอีกหนึ่งข่าวของทีมอย่างสเปอร์นะครับที่ล่าสุดครับต้องการกองหลังเข้ามาเสริมทีมเช่นเดียวกันกับปีกนะครับล่าสุดเล็งไปที่เบนกอฟฟี่ครับกองหลังส่วนเกินของเอเวอร์ตันนั่นเองโดยคาดการณ์กันว่าครับสเปอร์เนี่ยอาจจะพิจารณาเสริมตัวนักเตะรายนี้เข้ามาสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ครับโดยตามรายงานนะครับอังเก้เนี่ยเรียกได้ว่าต้องการเซนเตอร์รายใหม่เข้าเสริมทีมหลังจากมิกกี้ฟันเดอร์เฟนครับกองหลังตัวหลักในฤดูกาลนี้เนี่ยประสบปัญหาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายนะครับจากเกมที่พ่ายเชลซีไปด้วยสกอร์1-4ครับขณะเดียวกันกองหลังตัวหลักอีกหนึ่งรายอย่างคริสเตียนโรเมโรครับก็ถูกใบแดงในเกมกับเชลซีเช่นเดียวกันนะครับทำให้อังเก้เนี่ยเรียกได้ว่าต้องการเสริมนะครับขุมกำลังในเกมรับอย่างเร่งด่วนเพื่อพาสเปอร์เนี่ยยืนระยะยาวให้ได้นั่นเองครับโดยฤดูกาลนี้กอฟฟี่ครับตกเป็นตัวสำรองมาโดยตลอดและคาดว่าครับอาจจะพิจารณาย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ครับเพื่อโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมออย่างไรก็ตามนอกจากสเปอร์แล้วก็มีนิวคาสเซิลครับที่อยากได้ตัวเบนกอฟฟี่เช่นเดียวกันครับยูเวนตุสและก็อินเตอร์มิลานครับสองสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีกันโซเซเรียอาอิตาลีครับเตรียมเปิดศึกนอกสนามครับคว้าตัวเตียโก อาคันทาร่าครับมิดฟิลด์มากประสบการณ์ชาวสเปนของหงแดงลิเวอร์พูลไปร่วมทีมนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ปี 2024 นะครับโดยในฤดูกาลนี้ครับดาวเตะวัย 32 ปีรายนี้ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลแม้แต่นาทีเดียวครับเนื่องจากประสบปัญหาการบาดเจ็บรบกวนและสัญญาของเจ้าตัวครับกำลังจะหมดลงหลังจากจบซีซั่นนี้ครับและไม่มีวี่แววการคุยสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดครับทำให้ล่าสุดครับทั้งยูเวนตุสและก็อินเตอร์ครับกำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และนะครับพร้อมเปิดฉากทาบทามทันทีครับหากมีโอกาส นอกจากนี้เองครับก็มีทีมอย่างนะครับบาร์เซโลนาต้นสังกัดเก่าของเตียโก้คันทาร่านะครับที่ตกเป็นข่าวพร้อมคว้าตัวเจ้าตัวไปร่วมทีมเช่นเดียวกัน แล้วก็รวมไปถึงหลายทีมสโมสรครับในประเทศซาอุดิอาระเบียครับสกายสปอร์ตครับสื่อกีฬาชั้นนำของประเทศอังกฤษรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวอีวานโทนี่กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ครับโดยก่อนหน้านี้เองครับกองหน้าอย่างอีวานโทนี่เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงชดใช้โทษนะครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยพัวพันเกี่ยวกับคดีการเล่นพนันจนถึงนะครับช่วงต้นเดือนปีหน้าโดยก่อนหน้านี้ครับอีวานโทนี่เองก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งอาร์เซนอลและก็เชลซีมาอย่างต่อเนื่องแต่ล่าสุดครับเป็นแมนยูอีกหนึ่งสโมสรนะครับที่พร้อมล่าลายเซ็นของหัวหอกวัย 27 ปีรายนี้มาร่วมทีมเช่นเดียวกันครับปิดท้ายกันด้วยข่าวดีของแฟนบอลคริสตัลพาเลซนะครับที่ล่าสุดครับกองกลางตัวเก่งของทีมอย่างเอบาริชีเอเซ่ครับตอบตกลงนะครับสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อยโดยสัญญาฉบับใหม่นะครับจะมีระยะยาวเพิ่มขึ้นอีก 4 ปีครับแทนที่สัญญาฉบับเดิมที่จะมีอายุถึงแค่ปี 2025 ครับโดยสื่ออย่าง Sky Sport ครับรายงานว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยได้รับข่าวดีในการบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับเอเซ่ครับกองกลางทีมชาติอังกฤษแล้วก็ตัวหลักของทีมนะครับที่ตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทีมของหลายสโมสรแต่ล่าสุดครับเอเซ่เนี่ยตัดสินใจครับตอบตกลงครับต่อสัญญาฉบับใหม่กับคริสตัลพาเลซออกไปครับโดยเรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นกำลังหลักของคริสตัลพาเลซอย่างแท้จริงในฤดูกาลนี้ครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับในการที่จะไม่เสียนักเตะตัวหลักของคริสตัลพาเลซนั่นเองครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม